สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ดาวนี่จะมาพานิสซี่ออกกำลังกายนะคะ เดินค่ะ เดินรอบหาดพัทยานะคะ ดูค่ะ เวลาค่ำๆก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ทุกคนเราจะเดินไปเรื่อยๆค่ะหนึ่ง นิสซี่ เพื่อหุ่น firm ของนิสซี่ค่ะ ค่ะนี่ บรรยากาศไม่มีคนนะคะ ช่วงนี้ตอนนี้ใกล้3 ทุ่มแล้วค่ะทุกคน หาดก็เงียบนะคะตอนนี้ อากาศก็ร้อนๆหน่อยค่ะ เหมาะกับการออกกำลังกายมากเลย เพราะว่า ถ้าเราออกกำลังกายเวลานี้เหงื่อเราจะออกมาก เพราะมันร้อนค่ะ คนดูบรรยากาศตรงนี้ค่ะ เขาก็จะเปิดไฟนะคะ ตรงนี้เป็นป้ายรัชกาลที่10ของเมืองพัทยานะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศที่นี่ก็ยังสวยงามเหมือนเดิมค่ะ แค่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวค่ะ เหมาะกับ ที่ที่จะให้ดาวนี่ได้ออกกำลังกายมากเลยทุกคนดูสิ นี่ <laughs> ดูนิสซี่ค่ะ นิสซี่เพื่อนของเรา เดินเหนื่อยมาก ค่ะทุกคน ตรงนี้ก็บรรยากาศสวยๆนะทุกคน เดี๋ยวดาวนี่จะถ่ายรูปไปให้ดูด้วยนะคะ ว่ามันสวยแค่ไหนดู แต่ตรงนี้ดูเหมือนจะไม่เป็นไฟๆนะคะทุกคน มีไฟประดับประดาสวยเหมือนบ้านนางฟ้าเลยค่ะ ค่ะทุกคน ทุกคนดูข้างหน้านะคะ ใครกำลังมีความรักนะคะทุกคน ตรงนี้มันสวยมากเลยค่ะ จูงมือกันเข้ากรงรูปหัวใจไปเลยจ้า ดูสิ เขาทำแบบว่าได้สวยมากเลยนะทุกคนตรงเนี้ย น่าเดิน น่านั่ง Pattaya ซิตี้ค่ะ ทุกคนดูสิคะ เนี่ยค่ะทุกคนดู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 ก่อนค่ะ ทุกคนคะดูสิคะตรงนี้เห็นหน้าเรานี่เต็มๆเลย สวยงามค่ะ ดูสิคะสวยไหม สวยไหมคะทุกคน ตอนนี้จะเดินเข้าไปแล้วนะทุกคน ตอนนี้จะเดินเข้าไปในนี้แล้วนะคะ นี่เราเดินเข้ามาค่ะ เราเดินมาเลยจ้า โอ้ยสวยมากค่ะ ดูสิคะทุกค นมันสวยไหม ว้าว ทุกคน นี่ค่ะสวยไหมคะ พัทยาตอนกลางคืนนะคะ ปกติอะตอนกลางคืนอย่างเงี้ยทุกวันนะคะที่เมืองเปิดนะคะ จะมีคนเยอะมากค่ะ นี่ พี่รปภ.เขาก็ ขับรถตรวจนะคะทุกคนไม่ให้มีการชุมนุมเกิดขึ้นนะคะ ดูค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะดูกันไปค่ะ ฝรั่งหล่อด้วย เนี่ยค่ะฮาร์ดร็อกก็เปิดนะคะ โรงแรมฮาร์ดร็อกค่ะ โรงแรมฮาร์ดร็อกนี่เป็นโรงแรมที่สวยมากเลยนะคะทุกคน จะบอกให้ บรรยากาศข้างในหรูหราหมาเห่ามากค่ะ ทุกคนนี่คือกลางคืนของเมืองพัทยานะคะทุกคนดูสิ ดาวนี่ยืนอยู่ สุดซอย เมืองพัทยาเลยนะคะนี่ตรงนี้สุดหาดพัทยาค่ะตรงนี้โรงแรมดุสิตนะคะข้างหลังดาวนี่ นี่ค่ะ มาออกกำลังกายค่ะ แต่ไม่ได้ใส่ชุดออกกำลังกายนะทุกคน เพราะว่า ไปเที่ยวก่อนค่ะแล้วค่อยมา ก็เดินมาเลย มาคนเดียวไม่ได้มาคนเดียวมาสองคนค่ะมาสองคนกับนิสซี่ นี่ไงนิสซี่มาด้วย นี่ ดาวนี่จะผอมนะคะทุกคนต่อไปจะต้องผอมให้ได้ค่ะตอนนี้ลดไปแล้ว2 กิโล เราต้องเอา5 กิโลให้ได้ค่ะทุกคน5 กิโลดาวนี่ต้องการค่ะ ทุกคนว่ามันสวยไหมล่ะ กลางคืนก็สวยนะคะ นักท่องเที่ยวดีมากค่ะ เหมือนดีนะคะ ก็อยากให้นักท่องเที่ยวมาเยอะๆค่ะ ไม่ได้ต้องการจะอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายแบบนี้ไม่ชอบค่ะ ไม่สนุกเลย เดี๋ยวดาวนี่จะไปออกกำลังกายต่อแล้วนะคะทุกคน เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ